วันแรกของการมาถึงนะคะ ก็คือแบก อันนี้ทั่วฟิวเจอร์
แบกหมอน
คือแบบเหนื่อยมาก ดู แบกกัน3คน โอ้โห จะแบบ จะเรียกแท็กซี่ก็กลัวแบบ กลัวโกงไงเพราะว่ามาครั้งแรกก็แบบ โอ้โห แล้วแบบถ้า โอ๊ยเหนื่อยพูดไม่ออก <laughs> ถ้าแบบ เรียกแท็กซี่คือกลัวเขาแบบโกงเนาะ
เออ แล้วอ้อมแพงเกินไปเพราะว่า
เออ
เราเสียตังค์ไปคนละ400แล้วอ่ะ
ใช่ แล้วเอาตังค์มาน้อยด้วย
ใช่ แต่ว่า เราต้องซื้อที่นอนกันจริงๆเพราะว่าเตียงมันนอนไม่พอ
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก ใช่ เตรียมมานอนไม่พอเราก็เลยต้องซื้อ แต่ว่ารถเสียงดังมาก
ใช่
เราโอ้โหแป๊บนึง ไกลมาก
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ ฮะ
ไม่เป็นไรก็คือตลาดรังสิตนะคือจุดหมายปลายทางของเรา มันจะถึงตอนไหนไปดูกันค่ะ เหนื่อยมากตอนนี้ ตอนนี้เราก็ถึงหอแล้วนะคะทุกคน ซึ่ง เราอยู่ชั้น3โอ้โห ใกล้จะได้ถึงแล้ว
กูจะห้องของใคร
อีกนิดเดียวจะห้องอยู่ชั้น เหนื่อยมาก
รู้สึกถึงสบาย
อันนี้คือห้องของเรา ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็จัดห้องเสร็จแล้วนะคะ คือ <laughs> อีตัวดีก็คือนอนอยู่ตรงนู้นแล้ว อีที่เรายกมากันหนักมาก อีที่เรายกมากันแบบ เป็นกิโล2กิโลมันอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน เหนื่อยอะเป็นไงบ้างคิม
ดูสภาพ ดูสภาพ
ได้อยู่ขนาดฉันนั่งสดฉันถ่ายเลย ดูดิ
ไม่ถึงว่าสภาพเหนื่อยไหมเนี่ยดูสภาพอยู่เนี่ย
ก็คือจบการรายงานตอนนี้นะคะ ตอนนี้คืออะไร ก็คือจบการรายงานค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบาย อันยอง